สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบกับเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณบ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ คลิปนี้เจ๊ตาจะลงของรัฐบาลไทยเด้อค่ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ ประวัติของเจ๊ตาค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ วันที่ 1 รัฐบาลไทยออก 811 852 สามตัวบน 52 ล่าง 50 ค่ะ ของเจ๊ตาวิ่งบน วิ่ง 2 ก็เข้าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เข้าไป 2 เนาะ แล้วก็เข้าบนค่ะ แต่ว่าเข้า 25 มา 25 รัฐบาลไทยออก 52 เนาะค่ะ รัฐบาลไทยออก 52 เป็นตัวกลับเนาะ ของเจ๊ตาเข้า มาเบิ่งกันจักหน่อยค่ะ วันที่ 16 หลุดไป เข้าไปแค่ตัววิ่ง วิ่งบนเนาะค่ะ ก็เข้าบน 3 คือกัน คือกันกับ 2 วันที่ 1 สิงหาเนาะ วันที่ 16 กรกฎาคม บนเป็นล่างค่ะนี่ วันที่ 1 กรกฎาเนาะ วันที่ 16 มิถุนาค่ะ เข้าสามตัวตรงเนาะค่ะ ของเจ๊ตา รัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ วิ่งบน 9 ค่ะ ก็เข้า 9 บนเนาะ แล้วก็ 92 ตรงๆ ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ 392 ค่ะ รัฐบาลไทยของเจ๊ตาพารวย ให้เบิ่งกันแล้วค่ะ สี่งวดพี่น้อง เดือนที่แล้วกับเดือนนี้ เริ่มต้นสิงหาเข้าไป แต่ได้ตัวกลับเนาะ มาใหม่แล้วค่ะ แนวทางใหม่รัฐบาลไทยเจ๊ตาพารวย ใผจะไปต่อก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เจ๊ตาก็ลงเร็วอยู่ คันเอฟซีว่าลงเร็วเหลือหลายมื้ออยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเจ๊ตาก็ต้องลงไปเนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็มีหลายเซียนอยู่เนาะ ถ้าคอยทยอยลงไปเนาะค่ะ ถ้าก็มีเวลาได้พิจารณากัน ตามไปเบิ่ง ถ้าเห็นผ่านเข้ามาเนาะค่ะ เจ๊ตาก็จะไปวางในกลุ่มใกล้ๆ เนาะ ก็ใผต้องการไปเบิ่งในกลุ่มก็ไปค่ะ เจ๊ตาก็ไปวางอยู่รัฐบาลไทย ใกล้ๆ มื้อก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ใกล้ๆ มื้อก่อน เดี๋ยวก็จะลืมกัน ลงเร็วลืมเด้เจ๊ตาว่าติ บ่ลืมดอกค่ะ เดี๋ยวก็ลงไปอีกแนวทางคือเก่า ลืมกันบ่ได้ดอกเนาะ รัฐบาลไทยค่ะ ของเจ๊ตาพารวยวิ่งบน บนของเจ๊ตาวิ่ง 7 เด้อค่ะ วิ่ง 7 บน ล่าง 8 ค่ะ สามตัวนี่ เอ้ย สองตัวนี่หกหางค่ะ 71 72 73 ค่ะ นี่เป็นบน ล่างค่ะ ล่าง 8 85 84 83 สามตัวสามหางค่ะ 871 785 873 ค่ะ วันที่ 16 ที่จะถึงนี้พี่น้อง เหลืออีกหลายมื้ออยู่เนาะ ก็หยิบจับลอตเตอรี่กัน แนมๆ ซ่อมๆ เบิ่งเห็นของเจ๊ตาล่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง มีเวลาหลายมื้อก็มีเวลาพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่เป็นของรัฐบาลไทยเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นของรัฐบาล เป็นของลอตเตอรี่ เฮากะเบิ่ง คันผู้ใดชอบ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับรัฐบาลไทย ไปต่อค่ะ เป็นของใคร คลิปนี้จะมีสี่เซียนเนาะค่ะ สี่ท่าน คลิปรัฐบาลไทย ในช่องเจ๊ตา วันที่ 1 ที่ผ่านมาเลขล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดร วิ่งบน 0 ออกล่างเนาะ 50 ค่ะ ลงล่างพี่น้อง 852 50 เนาะ เข้าตัวหนึ่ง ก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะ สองตัวบนเพิ่นก็ยังเข้า สองตัวล่างเข้าตัวหนึ่ง วันที่ 16 ที่ผ่านมาหลุดไป หลุดคือกันค่ะนี่ 1 กรกฎา หลุดสามงวด หลุดแล้วหลุดเลย หลุดหลายงวดอยู่เนาะพี่น้อง สี่งวดค่ะ รัฐบาลไทยที่เจ๊ตาให้เบิ่งเนาะ ก็เดือนละสองเทื่อเนาะ ของรัฐบาลไทย มาไปต่อกับเลขล็อกอุดรค่ะ ให้กำลังแรงใจ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน รัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยเลขล็อกอุดรค่ะ วิ่งบน 7 ค่ะ วิ่งบน 7 71 72 73 ล่างวิ่ง 8 85 84 83 เอา คือของเจ๊ตาแท้พี่น้อง เอา บ่แม่นจะมาซะบ่ สามตัวซะบ่ 785 871 784 คือกันบ่ คือของเจ๊ตา มักบ่คะ 71 85 ค่ะ สองหางเด้อ เพิ่นเน้นให้ 785 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ไปเร็วจักหน่อยค่ะพี่น้อง สี่เซียน มันหลายเนาะ เดี๋ยวทางในกลุ่มเด้อค่ะ ไปในกลุ่ม ไปเข้ากลุ่มค่ะพี่น้อง ถ้าเห็นนั่น ถ้าเห็นคิวอาร์โค้ดของเจ๊ตาจะเข้ากลุ่ม ไปทางกลุ่ม เจ๊ตาก็จะวางทางกลุ่มคือกันเนาะ เลขลับน้ำโสมค่ะ เข้าไปบน บนเป็นล่าง ล่างเป็นบนเนาะพี่น้อง ถือว่าเข้าอยู่ตัวหนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ เข้าบน นี่ก็สองตัวมาตัวหนึ่ง 16 ที่ผ่านมา แต่วันที่ 1 กรกฎาเพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะพี่น้อง 91 91 ตัวเน้นตัวเจาะพร้อม เลขลับน้ำโสม 16 มิถุนาหลุดไป กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ตัวใหม่ของเพิ่นค่ะพี่น้อง แนวทางใหม่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขลับน้ำโสม ลับน้ำโสมค่ะ วิ่งบน วิ่งบน 6 ล่าง 0 สองตัวบนก็สามตัวเนาะ รวมแล้วเป็นหกตัวเนาะค่ะพี่น้อง 60 61 62 05 09 07 สามตัวสามหางค่ะ 607 061 102 109 บน วิ่งรูด วิ่งกันเนาะค่ะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเนาะ สองหางเด้อค่ะ สองหาง 61 07 เพิ่นเน้นให้ หกหางเน้นมา บนเน้น 61 ล่าง 07 ค่ะ บนสามหาง ล่างสามหางเนาะ เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องพิจารณาเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สองหางค่ะ สามตัว 607 061 เลขลับน้ำโสม ไผจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ กับเลขลับน้ำโสมเนาะ แคปหน้าจอรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทย ต่อไปค่ะ ช.ชัยชาญ ช.ชัยชาญนี่เข้าไป บนทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง วิ่งบน 5 ก็เข้า 5 เนาะ แล้วก็มา 50 ล่าง ช.ชัยชาญ กราบขอบบุญขอบคุณที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะ หลุดไปวันที่ 16 หลุดไปเนาะ หลุดค่ะ หลุดก็คือหลุด หลุดคักอยู่พี่น้อง รัฐบาลไทยของ ช.ชัยชาญ ชัดเจนเนาะค่ะ บ่เข้าก็คือบ่เข้า เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เพียงแนวทาง เฮามาลุ้นตัวใหม่ค่ะ ถ้าชอบก็จัด คันขัดก็ผ่านเนาะ ตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ รัฐบาลไทย วิ่งรูดของเพิ่น 9 ค่ะ วิ่งบน 9 วิ่งล่าง 5 ค่ะ บน 90 91 92 สามหาง ล่าง 59 58 57 ค่ะ สามตัวสามหาง 958 591 957 เน้นค่ะ 90 กับ 57 ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่กันไว้ มีเวลาหลายมื้อเนาะ ฝันใส่ไปนำเลยพี่น้องเนาะค่ะ เฮาชอบเฮามัก ฝันไปนำ เบิ่งของเซียนๆ ไปนำเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ โชคดีกับวันที่ 16 รัฐบาลไทยเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ